กับสุนัขแทะกระดูกนี่แหละ กระดูกนี้มีเนื้อหนังเมื่อไหร่ อย่างมากก็กลืนลงคอไปได้แค่น้ำลายเท่านั้น แต่นี่เธอเป็นพระกรรมฐาน เท่าที่เธอภาวนาไม่สำเร็จมาถึงสามคืน ก็เพราะเธออยากสร้างโลก สร้างภพ สร้างชาติ สร้างวัฏสงสาร ไม่มีสิ้นสุดแห่งความคิด อยากมีบ้าน มีเรือน มีไร่ มีนา มีวัวมีควาย อยากมีเมีย มีลูกมีหลาน จะสร้างคุณงามความดีที่ใดก็ไม่ได้ เพราะเป็นห่วงสมบัติ และห่วงลูกเมีย พร้อมกันนั้น พระอาจารย์ฝั้น ก็กล่าวภาษิตขึ้นมาบทหนึ่ง มีข้อความดังนี้ ตัณหารักเมีย เปรียบเหมือนเชือกผูกคอ ตัณหารักลูกรักหลาน เปรียบเหมือนปอผูกศอก ตัณหารักวัตถุข้าวของต่างๆ เปรียบเหมือนปอผูกตีน สมบัติพัสถานต่างๆที่สร้างสมไว้ เมื่อตายลง ไม่เห็นมีใครหาบหามเอาไปได้เลยสักคนเดียว มีแต่คุณงามความดีกับความชั่วร้ายเท่านั้นที่ติดตัวไป พระอาจารย์ฝั้นปลงด้วยว่า ถ้าเธอเป็นพระกรรมฐาน ไม่ควรคิดสร้างโลกวัฏสงสารเช่นนั้น ควรตั้งใจภาวนา ให้รู้ให้เห็นในอรรถธรรม สิ่งทั้งหลายในโลกนี้ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตาทั้งสิ้น กำหนดจิตใจได้แล้ว สติสัมปชัญญะของท่าน ก็กลับคืนมาทันที พลันโรคภัยไข้เจ็บหายไปสิ้น ท่านเดินทางไปนมัสการหลวงปู่มั่นที่วัดมหาชัย อำเภอหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี หลวงปู่มั่น ได้ยังรู้ความเป็นไปของศิษย์อยู่ตลอดเวลา เมื่อกราบอาจารย์ท่านแล้ว จึงเอ่ยขึ้นว่า ท่านฝั้น ครั้งก่อนได้ยินเสือร้องจิตใจถึงสงบ มาครั้งนี้ ได้หมาแทะกระดูกเป็นอาจารย์เข้าอีกแล้ว จึงมีสติรอบรู้ในอัตถะในธรรม ท่านฝั้น จึงถือเอาหมาแทะกระดูกเป็นอุบายอันแยบคาย สำหรับเปลี่ยนจิตใจให้สงบ จนสามารถทำให้เห็นแจ้งในธรรมนั้นได้ถูกต้อง ชื่อว่า เป็นศิษย์ของพระพุทธองค์โดยแท้ การเห็นอะไร แล้วน้อมนำเข้ามาพิจารณาภายในจิต เช่นนี้ เป็นการกระทำที่ชอบแล้ว หลวงปู่มั่นเป็นพระนิกายธรรมยุต แต่พระอาจารย์ฝั้น เป็นพระมหานิกาย การเป็นศิษย์อาจารย์ และการปฏิบัติธรรมร่วมกัน ยังลำบากอยู่ ในที่สุด ท่านอาจารย์ฝั้น จึงขอรับยติ เป็นพระภิกษุ ฝ่ายธรรมยุตนิกาย เมื่อวันที่สองพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ที่วัดโพธิสมภร จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีพระครูสังฆวุฒิกรเป็นพระอุปัชฌาย์ พระรถ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระมุก เป็นพระอนุสาวนาจารย์ พอได้บัญญัติเป็นพระธรรมยุตแล้ว ท่านได้เดินทางไปจำพรรษาอยู่กับหลวงปู่มั่น ที่วัดอรัญวาสีอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ระหว่างพรรษา